ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราต้องมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันในทุกขณะจิตพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าให้เราปฏิบัติธรรมเนี่ยทุกอิริยาบถการยืนการเดินการนั่งการนอนต้องมีสติรู้ตัวอยู่กับการกระทำนั้นเพื่ออะไรเป็นการฝึกสติสัมปชัญญะเมื่อสติสัมปชัญญะเนี่ยรู้เนื้อรู้ตัวได้ชัดเจนไม่หลุดไปคิดเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์แล้วให้กลับมาทำอะไรเริ่มพิจารณาตัวเอง พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรเป็นตัวตนจริงของเราเลยมีแต่ตัณหาคือความอยากของเราเนี่ยเข้าไปยึดว่าไอ้นั่นเป็นของฉันแต่ความเป็นจริงไม่มีอะไรเป็นของฉันเพราะอะไรมันจะเดินสู่ความเสื่อม ลองจินตนาการตัวเองเลิกกับแฟน โอ้ฝึกมาอย่างดีเป็นชีวิตเป็นคนดีแล้วตอนคบกับแฟนแล้วแฟนมันเลิกกับเราทำร้ายเราหักหลังเราคำถามคือตอนนั้นจะเกิดความทุกข์แสนสาหัสหรือเกิดความสุขหนักหนาสาหัส มันต้องเกิดความทุกข์ถูกไหมคำถามคือเมื่อเกิดความทุกข์ในขณะนั้นลองเดินออกจากความทุกข์สิลองไม่ทุกข์ดูทำได้ไหมทำขณะนั้นเลยนะจะทำไหวไหมไม่ไหวเพราะอะไรไม่เคยฝึกเลยในการทิ้งอารมณ์ ความ เจ็บป่วยได้ไข้จะซ่อนอยู่ในความแข็งแรงของเราเสมอ การที่เราแก่เนี่ยจะซ่อนความแก่เนี่ยจะซ่อนอยู่ในความหนุ่มแน่นหรือความสวยงามเสมอ และการตายเนี่ยจะซ่อนอยู่ในการมีชีวิตเสมอ มันซ่อนอยู่แต่เราไม่เคยเห็นมันเลยในขณะนี้เรายังไม่แก่กันเราก็ยังไม่เห็นความแก่ที่มันเกิดขึ้นมันจะเห็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่เรายังไม่เห็นตัวเองเหี่ยวย่นในอายุ 80-90 เรามองไม่เห็นแต่มันซ่อนอยู่และมันจะออกมาประจักษ์ชัดเจนในวันหนึ่งข้างหน้าแน่นอนพุทธเจ้าเลยบอกว่าเราเนี่ยมองเห็นแต่ผลประโยชน์ของมันมองเห็นแต่รสอร่อยที่เรียกว่าอัสสาทะของมันแต่เราไม่เคยเห็นโทษเรียกว่าอาทินวะของมันเลย ดังนั้นมนุษย์เนี่ยจึงทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจจะเป็นจะตายกันทุกวันเนี่ยเพราะตัณหาคือความอยากของตัวเองเมื่อมีความอยากจึงนำไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นที่เรียกว่าอุปทานว่าเนี่ยของฉันฉันต้องได้อย่างนั้นฉันต้องได้อย่างนี้ตามความพอใจที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นมันไว้ก็นำไปสู่อะไร อุปทานเป็นเหตุให้เกิดภพภพเป็นเหตุให้เกิดชาติชาติก็คือการเกิดแก่เจ็บตายแบบนี้วนกลับไปกลับมาที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์ เดี๋ยวอยากได้เดี๋ยวไม่อยากได้เดี๋ยวอยากเป็นเดี๋ยวไม่อยากเป็นอยากเป็นแต่เป็นไม่ได้ก็ทุกข์ใจ เนี่ยมันจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราอะยังติดข้องอยู่ในนี้เพราะเราอะไรมองไม่เห็นโทษที่จะเกิดขึ้น เวลาไปนิพพานไปยังไง พระเจ้าบอกว่านิพพานเนี่ยไม่สามารถไปด้วยการมาหรือการไปการเกิดและการตายก็ไม่สามารถไปนิพพานได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าเลยอุปมาอุปไมยว่าเธอลองมองกองฟืน ที่มันไหม้ไฟอยู่เนี่ยไฟมันลุกไหม้ได้เนี่ยเพราะอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย สาวกก็ตอบว่าเพราะมีฟืนอยู่มีใบไม้แห้งและกิ่งไม้แห้งเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงของไฟนั้นไฟจึงลุกติดได้พุทธเจ้าถามต่อไปว่าแล้วถ้าไฟจะดับล่ะดับไปได้เพราะอะไร พุทธเจ้าก็เลยบอกว่าไฟจะดับไปได้เพราะกองฟืนและใบไม้แห้งเนี่ยมอดไปจนหมดแล้วไฟก็ดับลงไป พุทธเจ้าถามต่อว่าแล้วเวลาไฟดับไปเธอเห็นไหมว่าไฟเนี่ยมันวิ่งไปในทางทิศทางใด สาวกตอบว่าไม่ได้มีวิ่งไปในทิศทางใดเลยเพราะใบไม้แห้งและกิ่งไม้แห้งมันหมดไปแล้วไฟก็ดับพร้อมลงไปด้วยนั่นแหละคือสภาวะของการพ้นจากสังสารวัฏ